หมอนทองวิทยาครับบอกตรงๆว่าโอ้โหไปที่ไหนก็ได้ยินแต่ชื่อนี้นะโอ้โหโดยเฉพาะเจ้าคนนี้เลยครับผมน้องเตวรากรช่างเขียนดีครับวิตินยาแห่งฉะเชิงเทรานะโอ้โหบอกเลยว่ามีโอกาสได้รับชมน้องสองแมตช์เต็มๆเล่นดีจัดๆเล่นดีจัดๆเลยนะสมและที่ได้ฉายาว่าเป็นวิตินยานะครับผมโอ้โห แล้วก็หมอนทองวิทยานะจะได้เข้าชิงนะครับผมในวันเสาร์นี้นะโอ้โหเจอกับชัยนาทครับแฟนบอลนี่รอเชียร์กันทางประเทศนะครับผมโอ้โหเพราะหมอนทองวิทยาเนี่ยเราต้องเรียนกันตรงๆเลยมันเหมือนแบบเป็นทีมฟุตบอลที่มาจากโรงเรียนไม่ค่อยดังนะครับโอ้โหแล้วก็การที่มาเล่นเนี่ยคือนั่งรถสองแถวมาด้วยนะมันนี่มันไม่ธรรมดาครับผมแน่นอนว่าสนามสุพัฒนาสายในวันเสาร์นี้นะสนามแตกแน่ๆครับผมไม่แน่นะเดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนถ้ามีโอกาสนะอยากจะไปเชียร์ด้วยตาของตัวเองเช่นกันนะครับผมเออคิดเห็นยังไงกับเจ้าเตวรากรกับหมอนทองวิทยาครับลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับ